ก็อันนี้จะเป็นถังน้ำมันที่ผมล้างไว้นะครับ หลังจากล้างไว้ก็จะมีสภาพแบบนี้ เห็นไหม โอเคขึ้นมาหน่อยนะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละ นะรถสภาพนี้ แก่แล้ว
Nope.
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกันต่อนะครับ ของออโต้ลูปก็แห้งแกกเลยอะ นี่ ดูตรงตาไม่เห็นเลยนะครับ ไม่มีแล้ว นะสายนี้ก็เดี๋ยวใส่ใหม่นะครับ ตามนี้ เดี๋ยวซื้อน้ำมันมาเติมอีก นะครับ โอเคปะลุย
A few moments later.
เดี๋ยวผมจะ ใส่ก๊อกน้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวลองเติมออโต้ลูปดูดูว่ามันรั่วไหม นะลุย ลุยกันเลย
No one I know is out to kill me. I guess I'm doing okay. I'm lost, I'm lost among the millions, just an empty head filled with the sky. I separated my life between the boring and exciting parts. Oh, oh, oh. And yet my life is as filled as if I was a king or an alien.
จะลองเติมออโต้ลูปดูนะครับ จะรั่วไหมเนี่ย ไม่รั่วแล้วมั้ง แบบนี้ ก็ หลังจากใส่ออโต้ลูปไม่ทันไรครับ ซึม หยดลงมาเลย โอ้โห มันจะขับได้ไหมเนี่ย เอานะ เดี๋ยวลองดู น้ำมันก็ยังไม่ลง เดี๋ยวผมไปหาใน Google ก่อนว่ามันต้องทำไง ช่างชาวบ้าน
A few moments later.
ก็ ตอนนี้ผมใส่กรองน้ำมันเบนซินเรียบร้อยแล้วนะครับ นะ แล้วก็เติมออโต้ลูปไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปเติมเพิ่มนะ แต่หลังจากเติมออโต้ลูปเนี่ย เราเจอปัญหาคือ ออโต้ลูปเนี่ยมันมาซึม ซึมที่แข้งเครื่อง มันจะรอดไหมเนี่ย มันจะขับได้ไหมเนี่ย <laughs> มันจอดนานมากเลย แล้วก็แต่ผมลองแล้วนะ เครื่องยังกดลงอยู่ ก็เดี๋ยวถ้าไม่ติดก็ต้องไปให้ร้าน นะครับ รุ่นนี้มันต้องใช้แบต มันต้องมีแบตไม่งั้นสตาร์ทไม่ติด ก็เดี๋ยว รอใส่แบตในช่วงเย็นๆ เดี๋ยวผม ไปเอาแบตนะครับ ตอนนี้ให้เขาชาร์จไว้อยู่ทิ้งไว้ที่ร้าน นะ ดูดูความเก่า ดูการผุ สีก็ไปหมดแล้ว ตามนี้เลย มันจะติดไหม มันจะติดไหมเนี่ย โอเคครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวรอแบตก่อน ก็ตอนนี้ผมก็ประกอบเรียบร้อยแล้ว ใส่บงใส่เบาะเรียบร้อย น็อตก็ไม่มีก็ต้องไปหามา ผมว่ามันไม่น่ารอด Nope. ซึมอย่างนี้ อาจจะขับได้ครับ แต่แบบ ทุกทรมาน โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมไปเอาแบตเตอรี่มาแล้วนะครับ ชาร์จไฟเรียบร้อย เดี๋ยวจะลองใส่แล้วก็ ลองสตาร์ทดู ว่าจะเป็นยังไง มาดูกัน โอเคครับ ใส่เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลองดีไฟติดไหม อ้าว ไฟติดแล้ว แม่ว่าจะติดไหม แต่ไฟมันติดแล้วนะ
เองอายุเท่าไหร่สตาร์ทไปมา
ฮะ
เองอายุเท่าไหร่ก็สตาร์ทเข้าอายุเอง
แก๊สไหนวะมันถึงสตาร์ทติด
ฮะ โอ้ติดแล้วติดแล้ว
ก็ หลังจากที่ผมไฟท์กับเจ้าคันนี้อยู่ ประมาณนึงอะนะ ยอมแพ้ครับ เอาไว้ร้านดีกว่า ไม่ไหวจริง เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอช่างมา สวัสดีครับ เช้านี้อากาศดีมาก อ่ะวันนี้ผมก็ได้มาแล้ว ผมไปเอา เจ้าซูหมูมาแล้วนะครับ ปิ๊งทะดาน สตาร์ทติดแล้วเรียบร้อยนะครับ ไฟใช้ได้หมดแล้ว ตอนนี้ก็คือ ใช้งานได้ปกติแล้ว เดี๋ยวลองดู ช่างเขาบอกว่ามันจอดนานนะครับ คาบูมันตัน เราจะลองสตาร์ทมือกัน อ่าชึ่งเดียวติดครับ เสียงก็จะประมาณนี้ครับ
มีควันออกมาแล้ว
อะไรนะ
มีควัน
ควันอะไร
ฮะ
ควันอะไรลูก ฮะ
ควันที่รถด้วยเนี่ย
ไหน ไหนรีวิวรถพี่โอมหน่อยดิ
ไม่เอา มีควันออกมา
เออ มันจะมีสี่แก๊กนะครับ เอ้ยสามแก๊ก แก๊กแรกเนี่ย คือเปิดสตาร์ทเครื่องแต่ว่าไฟไม่ติด อีกแก๊กหนึ่ง นะครับ ก็คือ ไฟจะติด นี้ เห็นไหม แต่ว่าเครื่องไม่ติดนะครับ แล้วก็ แก๊กสุดท้ายก็จะเป็นปิด นะครับ คือปิดทั้งบนทั้งล่างอ่ะ ปิดได้หมดเลย นะครับ ประมาณนี้ ส่วนอัตราเร่งอะไรก็อย่าไปหวังอะไรมันมากครับ ขับได้ก็บุญแล้ว ทรงนี้เลย นะฮะ ติดไฟท้ายนะครับ แก๊กนี้ โอเค ถ้าถ้าผิดก็อย่าว่ากันนะครับ <laughs> ไม่ได้ขับนะ ตามนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเย็นๆก็พาไปออก ขับรถเล่นกัน จัดไปครับ